ลูกชายคนนี้เคยถูกทิ้งให้สู้เพียงลำพัง
ตอนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ผมก็ต้องสู้ครับ ถ้าผมไม่สู้ไปผมก็จะไม่มีเงินได้เรียนให้สูงๆครับ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ปัญหาการแยกทางของพ่อแม่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเกือบมองไม่เห็นอนาคต และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ แปดร้อยสิบสอง
ไม่มีที่พึ่งไม่มีเสาหลักให้ผม แล้วตอนนั้นผมก็อายุแค่ประมาณ สี่ห้า ขวบเองครับ
หลังจากพ่อแยกทางไป แม่ต้องรับภาระเลี้ยงลูกชายสามคนเพียงลำพัง ปัญหารุมเร้าจนทำให้แม่เลือกเดินทางผิดพลาด
เจ๊มีของเก่าขายบ้างไหม
แม่ผมก็เคยผิดพลาดไป เพราะว่าเขาไม่มีที่พึ่ง แล้วแม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำสามปีกว่าๆครับ
ตอนนั้นยังมีอาชีพซื้อของเก่าอย่างเดียว ก็เลี้ยงลูกมาจนได้สักพักนึงอะเนาะตอนแรกเห็นว่ามันได้ค่าจ้างดีก็เลยไปซื้อให้เขา มารอบสองก็ยังไม่หลาบจำอีก ก็หวังจะได้ตังค์นั่นแหละ
รู้สึกเสียใจครับ ทำไมแม่ต้องไปทำอีก ผมนึกอย่างเดียวว่าต้องสู้อย่างเดียวครับ เพราะว่าแม่อย่างน้อยแม่ก็ไม่ได้อยู่
จืดยึดงานรับซื้อของเก่าต่อจากแม่ รายได้ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าจะหาได้มากหรือน้อย
ก็ถามมันบอกอ้าวจืด เดี๋ยวนี้มึงซื้อของเก่าแล้วไงลูก บอกจะป้าผมจะเอาตังค์ไปเรียนหนังสือมั่ง เออดีแล้วลูกโหแน่นอนแล้วเดี๋ยวกูเก็บของเก่าให้มึงกันแล้วกัน
ขวดพลาสติก ก็จะซื้อห้าบาทขายเจ็ดบาทนะครับ ก็เหล็กก็เหมือนกันครับพอผมซื้อเสร็จแล้วนะครับจะไปคัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคัดใหม่เสร็จแล้วก็จะเอาไปขายที่ร้านต่อครับน่าจะสู้ขึ้นมากกว่าเดิมครับ เพราะอย่างไร ก็ต้องขยันไม่ขยันอย่างไรตัวเองก็จะไม่มีกิน
ทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ล้ำค่า แม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อลูก
ไปเอาลังน้ำส้มมาวางไว้
คิดตลอดเลยว่า ชีวิตล้มเหลวมามากแล้วออกไปเที่ยวนี้ ชีวิตที่เหลือก็จะยกให้ลูกหมดจะไม่ยุ่งกับใครแล้ว ก็จะมุ่งหน้าทำมาหากิน
ครอบครัวนี้ก็น่าสงสาร เด็กก็เป็นเด็กดีฮะ ช่วยพ่อแม่
ครับ
ก็ความที่ยากจนก็ ไม่ค่อยจะมีเงินเรียนสูง
แม่ขายของตลอดทั้งวัน ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนแบบนี้ จืดก็จะช่วยแม่ทุกครั้ง
ผมเห็นแม่ทำงานตอนเช้าตอนเย็น ตอนเที่ยงไม่มีเวลาหยุดพักเลยผมก็คิดว่า ช่วยแม่ดีครับแม่ก็ต้องเหนื่อยเพื่อหาเงินมาเลี้ยงผม ถ้าผมไม่ไปช่วยแม่ก็ต้องสู้อยู่คนเดียว
ก่อนหน้านี้จืดและพี่ชายอีกสองคนแยกไปอาศัยอยู่กับญาติญาติหลังจากแม่พ้นโทษกลับมาจึงขออาศัยใต้ถุนบ้านลุงเป็นที่พักพิง
ลุงก็จะอยู่บนบ้านส่วนครอบครัวผมก็จะอยู่ข้างล่างครับ อันนี้เป็นห้องของพี่นะครับ ส่วน ห้องนี้เป็นห้องที่ผมและแม่แล้วพี่ได้อยู่กันนะครับ
แม่ร่างกายไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวหลายโรค และน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากผลกระทบของยาที่ใช้รักษาตัว
ทุกวันนี้ทรมานที่สุดคือโรครูมาตอยด์เนี่ยค่ะมันปวดมากมันทุกข้อเลยตามข้อเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นโรคโรคภูมิแพ้โรคหอบอะค่ะ จืดนี่ช่วยได้เยอะเลย
เอาน้ำอีกเปล่าแม่
ช่วยขายของช่วยทุกงานทุกอย่างเวลาตอนเย็นอะไรหุงข้าวหุงปลาอะไรก็เขาทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาแม่เจ็บป่วยอะไรเขาก็คอยเอายาเอาเยอะให้กินตลอด
สุขภาพที่ไม่สู้ดีทำให้ลูกชายทั้งสามต้องช่วยกันทำมาหากินเพื่อประคับประคองครอบครัวแทนแม่
ลูกชายคนโตเขาทำงานได้เดี๋ยวนี้เขาให้เดือนละพันส่วนเข็ม เก่งไปในทาง ไปขายของข้างนอกค่ะ เหมือนไปเป็นไปรับจ้างเขาไปตลาดนัดอะค่ะ
มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ มันก็ต้องทำงานช่วยเหลือครอบครัว ผมก็อาจจะเป็นหลักได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าผมและพี่ช่วยกันสามคน ก็อาจจะเป็นหลักให้ครอบครัวได้ครับ
ปีนี้จืดเรียนชั้นม สาม แล้ว ส่วนเข็มพี่ชายคนรองต้องเรียนช้ากว่าน้องหนึ่งปี พี่ชายคนโตไม่ได้เรียนต่อ
ทางบ้านผมเขาถ้าจะส่งเรียนสองคนพร้อมกันมันก็ไม่มีเงินส่ง ผมก็ต้องหยุดเรียนไปทำงานครับถามว่าผมเสียดายไหมผมก็เสียดายนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมีกำลังใจสู้ครับ เพราะว่าการศึกษามันสามารถศึกษาได้ไปเรื่อยๆครับ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะสายหรือว่าจะเร็วมันก็เรียนรู้ได้เหมือนกันครับ เคยมีการตั้งคำถามว่าเป็นพี่ยังไงทำไมเรียนน้อยกว่าน้อง ผมก็เฉยๆครับผมไม่ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมทำเต็มที่แล้วครับ ผมก็เสียสละให้น้องเรียนก่อน
ถ้าผมไม่มีโอกาสผมก็ คงไม่ได้เรียน แล้วก็ต้องไป รับจ้างทั่วไป ผมก็หวังกับตัวผมว่าจะได้เรียนสูงๆ เพื่อหางานสิ่งดีๆ มาช่วยในครอบครัวครับ
เราจะคลุกคลีกับเด็กที่มีปัญหาเนาะมันมีระบบดูแลช่วยเหลือ บางวันก็ไม่จะไม่มีไม่มีเงินมาโรงเรียนนะแม่มาส่งบางทีก็อาศัยกลับกับรถครูพี่ชายนี่เรียนทีหลัง ความที่ฐานะเขายากจนนะคะ พี่ชายไม่ได้เรียนก็ให้น้องเรียนก่อน ความว่าเป็นเด็กดีของเขานี่เขาดีทั้งการเรียน ดีทั้งความประพฤติ
ก็การที่ได้ทำงานนะครับ อย่างน้อยถึงมันจะจน แต่มันก็ยังมีความสุข การทำงานก็จะได้ช่วยในครอบครัวให้มีความสุขยิ่งมากขึ้นครับ สิ่งที่ทำให้ผมสู้ได้ในวันนี้ก็คือแม่ ผมก็ต้องสู้เพื่อแม่อีกต่อไป ต่อให้ไม่มีพ่อ ไม่มีครอบครัวให้อบอุ่น แต่อย่างน้อยผมก็ยังมีแม่
ใจตัวเอง เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ เมื่ออ่อนเยาว์เจ้าถากทางเท้าบอบบางต้องเดินทาง
โครงการสานรักโดย เอไอ เอสมอบทุนการศึกษาให้จืด เด็กชายอภิเชษฐ์ ก๊กตระกูล จนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า
ไหล
ทุนช่วยเหลือครอบครัวและจักรยาน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ
มีดวงดาวทรนง
เราพบคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเธอทำทุกทางเพื่อเอาชนะร่างกายของตัวเอง
เคยอ่อนล้าศรัทธายังคง
และเป็นหลักให้แม่ที่ป่วยหลายโรค เฟิร์น ทิพย์สุวรรณเขียวพุ่มพวง พ่อแม่แยกทาง เฟิร์นจึงพยายามเป็นหลักแทนแม่ แม่มีโรคประจำตัวหลายโรคและมีอาการปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุ ส่วนพ่อส่งเงินมาบ้าง แต่ไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายของทุกคนในครอบครัว เฟิร์นจึงมุ่งมั่นทำงานหนักกลางแดดและฝุ่นควันในไร่อ้อย แม้จะมีอาการแพ้เหงื่ออย่างรุนแรง อาการป่วยของแม่คือแรงผลักดันที่ทำให้เฟิร์นเลือกศึกษาต่อด้านการแพทย์ เฟิร์นทำความตั้งใจของตัวเองจนสำเร็จ สอบติดระดับปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์ สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
จากที่ได้เข้าโครงการมานะคะ ก็ทำให้เฟิร์นมีเหมือนต้นทุนมากขึ้น ก็คือมีการ ได้เงินมาช่วยในการเรียน การซื้อหนังสือที่จะอ่านที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เฟิร์นเลยเลือกที่จะเรียนเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ ก็คือเพื่อเพิ่มทางเลือกการรักษาให้กับแม่ด้วย
นอกจากทุนการศึกษาจากโครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส เฟิร์นพยายามหารายได้อีกทาง ด้วยการทำอาหารเพื่อสุขภาพขาย และทำกิจกรรมต่างๆ ควบคู่กันไป จนได้รับรางวัลมากมาย เฟิร์นจบการศึกษาด้วยผลการเรียนยอดเยี่ยมประจำปีของสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลชุมชนเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้นะคะ ทุกคนมีสองมือสองเท้า แล้วก็มีเวลาที่เท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรให้มันต่างกันยังไงแค่นั้นค่ะ
การเริ่มลงมือทำคือจุดเริ่มต้นของการได้รับโอกาส และถ้าหากคุณผู้ชมต้องการให้โอกาสกับเด็กๆ พบเห็นพวกเขาบอกเล่าเรื่องราวมาได้นะคะ ที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ